เนี่ยหายใจก่อนวิธีการทำง่ายๆเลยทำง่ายลักษณะนี้ หมุนตัวเนี่ย คือมันมีอยู่3หัวใจ หายใจถ่ายน้ำหนัก หมุนแล้วถอยหลัง หายใจ หมุนกลับมานี่ถ่ายน้ำหนักมานี่แล้วก็ถีบ มันหายใจตรงนี้แล้วนะ
ยังไม่หายใจใช่ไหมคะ
ไม่ตอนนี้เหมือนกับเรากั้นไว้นะหมุนงี้หายใจ ถีบ ลองดูที่อยากจะเห็นด้วยว่า ฝึกมวยเนี่ยอ้อยฝึกมวยฝึกมวยยังไงลองดูหมัดตรงให้ดูหน่อย
อ่า
ตอน
เอาเหมือนเมื่อกี้
จะได้แก้
ออกขาเหมือนที่เรียนมา สี่
น้ำหนักไม่ได้ใช่ครับ
ให้เป็นจังหวะเอาเดิน หนึ่ง
2 3
หนึ่ง
ถ่ายน้ำหนักให้ได้อย่าตกหมัดอย่าตกหมัดอย่าตก
ไม่ต้อง ให้เห็นจังหวะไม่ต้องไปเล่นมาก
คืออย่าตกถ้าจะเข้ามาหาหมัด
หนึ่ง หนึ่งสองหนึ่งสาม สี่ ปับหนึ่ง หนึ่ง สองสามสี่
เอาใหม่นะ แต่เมื่อกี้ขึ้นมาเร็ว1 2 3 4ยังไงก็แล้วแต่พยายาม อย่าขยิงเท้า ถอย อย่างนี้นะเมื่อกี้ที่สอนให้อ้อยทำนี้เพื่อจะถ่ายน้ำหนักให้ได้ทั้งหมดคือลักษณะของการถ่ายน้ำหนักคือจังหวะของหมัดเนี่ยมันจะมาแบบนิดเดียว เล่นกอล์ฟอะเคยเล่นกอล์ฟอะ
ไม่เคยค่ะ
อ๋อถ้าคนเล่นกอล์ฟจะรู้ว่ามันถ่ายน้ำหนักไปไงนะพอนั่นมาเสร็จปั๊บหมุนนี่พอหมุนปั๊บน้ำหนักจากนี้มันมาที่ซ้าย นะดูที่กัน ดูนี่ลักษณะ นะดูที่กระจกดูนะหมุนอย่างนี้ หายใจ แล้วหมุนกลับนี้น้ำหนักอยู่ขวาเนี่ยอ้อยจะต้องนึกถึงนิดเดียวว่า อะไรก็แล้วแต่ขอให้ปรับใหม่หมดเลยนะ เท้าหน้าต้องตรงเท้าหลัง45 องศาเท่านั้นเลยนะเท่านั้นเลยนะมันจะได้มีลักษณะการยืน stance คือการยืนให้ได้คงที่อย่างเงี้ยนะ หมุนแล้วถ่ายน้ำหนักมาทางซ้าย หายใจ ถ่ายน้ำหนักไปทางขวา ตอนนี้พอหายใจน้ำหนักขวาเนี่ยตรงนี้น้ำหนักอยู่ขวาหมดเลยถีบขวาเลย เอวใช้เอวอย่างเดียว ใช้เอวอย่างเดียว ผม อันนี้ต้องย่อลงนิดนึงนะย่อลงนิดเดียวค่อยๆหมุนหายใจ หายใจอย่าเอี้ยวตัวหมุนเอวหมุนเอวแล้วขึ้นมา แล้วขึ้นมา หมุนมานี่น้ำหนักลงซ้ายขาขวาขึ้น อย่าตึงอย่าตึงอย่าตึงหายใจหมุนงี้
Yeah.
หมุนงี้ เหมือนกับออกกำลังกายงี้นึกออกไหมหมุนงี้หมัดสองหมัดเนี่ยจะห่างกันไม่เกินหนึ่งคืบ เนี่ยอยู่ลักษณะเงี้ยมันจะไปงี้มันจะตามงี้ตามงี้
Go.
อ๋ออ้อยดูที่นี่ตามนี้ ตามนี้ พอหน้าขึ้นมาปั๊บต่อยปั้ง
Yeah.
นะหมุนงี้ หมุนงี้ปั๊บ ต่อยปั้ง
No, right.
คืออย่างนี้วันนี้เรามาคุยกันใหม่ ว่ามันจะไม่ใช่ที่อ้อยเคยเข้าไปอยู่ในค่ายแล้วต่อยตะลุตุ้มเนี่ยแต่เรากำลังจะฟื้น หายใจ และการถ่ายน้ำหนักเพื่อให้พลังหมัด ลักษณะเงี้ยแบบ นะหายใจถ่ายน้ำหนักอะไรก็ได้
อาทิตย์ บอกว่านะ
พี่74แล้ว
สอนไหม
พี่74ไอ้แกคุยอยู่เท่าไหร่10 ปี พี่เกิดปีจอ ใช่ไหมอยู่เกิดปีกุนดิ
ปีละกา
อากาศจอใช่ อย่างเงี้ย เห็นไหม ไอ้ตรงนี้มันจะถีบ
Yeah, right.
อย่างเงี้ยมันจะถีบมา ดูต่อยแล้วเท่เลยใช่ไหมต่อยแล้วเท่เลยทีปังเลยปังอย่างเงี้ยถีบมา สุดๆเลยปัง ทีบเนี่ยใช้เอวทีบ